มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุ เตือนร้อนจัด พื้นที่ต่อไปนี้เตรียมรับมือพายุฤดูร้อนถล่มค่ะ 27 เมษายน 2565 กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน เข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้บริเวณดังกล่าว จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันค่ะ และจะมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง จึงขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วยนะคะ สำหรับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดนำความชื้นจากอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก จึงทำให้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนอง บางแห่งนะคะ ส่วนลมตะวันตกพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย จึงทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ ในช่วงวันที่ 28 ถึงวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ และจะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ค่ะ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะ ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางแห่งค่ะ รวมไปถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นนะคะ ทำให้ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ สำหรับฝุ่นละอองขนาดเล็กนะคะ ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีแนวโน้มการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันปานกลางถึงค่อนข้างมาก เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมในบริเวณดังกล่าวมีกำลังอ่อนลงนะคะ และจะมีจุดความร้อนเพิ่มขึ้น ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออก มีแนวโน้มการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันน้อยถึงปานกลางค่ะ เนื่องจากมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุม และจะมีฝนตกบางพื้นที่ในบริเวณดังกล่าวค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากนะคะบริเวณจังหวัดเลย บึงกาฬ ชัยภูมิ ยโสธร ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี และสระบุรีค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ จะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากนะคะ บริเวณจังหวัดสระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานีค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง แล้วก็สตูลค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ จะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ